เอา ฝูงนี่สะใจครับผม บาบ โอ้โหย <laughs> มุดครับมุด สองดอก โอ้ ยิ่งจะมองยิ่งจะเห็น นี่ครับทุกคน นี่สามดอก มาอีกสามดอก หน้างัวล้วนๆ ครับผมตรงนี้ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ทางเซียนแอ๊ดก็เสียงว่าสามสี่ดอกพุ้นนะ พาไปดู พาไปชมบรรยากาศครับผมครับ
ผมเห็นกันทุกคน
เอ้า
นี่ดอกนึงนี่
ไหน เป็นเห็ดอะไร เห็ดเมา เห็ดเมา
นี่ นี่ ไม่เมา
โอ้ย เอ้ย เห็ดหน้ามอม อย่างงี้นะงอกเป็นฝูงเด้อ
นี่
อู้ หลายดอก หลายดอก หลายดอกเลย มา ลุย ทุกคน โอ้โห เอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พามาหาเห็ดกับผมวันนี้ กับเซียนแอ๊ดครับผม โอ้ เซียนแอ๊ดเห็นแล้ววะเหรอ โอ้ มาเขาอังคารครับทุกคน ลืมบอก
นี่ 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 นี่
อุ้ย จักเห็ดอะไร เก็บออกมาดูดู มันคือ
นี่ล่ะ ในตะกร้านี่ล่ะ
เอาได้ให้แม่ดู
โอ้ ได้อยู่จ้ะ เห็ดกินได้แหละ แต่ไม่รู้ชื่อ กินได้ กินได้จ้ะ กินได้
ค่อยถามแม่
กินได้
ค่อยถามคนเฒ่า
เขาเรียกว่า
เห็ดยาง เห็ดเพ็ก เห็ดเพ็กนี่แหละ เห็ดเพ็กอะ เห็ดเพ็ก ถ้ามันไม่มียางกินได้
ได้ ได้ รู้ว่าได้ แต่จำชื่อไม่ได้ มันเห็ดข่าเหลืองเปล่า
เออ มีสิทธิ์
นี่ครับ เซียนแอ๊ดจากช่องวันหยุดหาอยู่หากินครับผม
สวัสดีครับ
หลังจากไปใส่เบ็ดกันมาแต่เช้า ตอนเช้าก็ชวนกันมาหาเห็ดกับเขาอังคารต่อเลยครับผม
<laughs>
ขยันจริงๆ
สู้กันครับผม
โอ๊ย โอ๊ย น้ำตำ โอ๊ย
ยุคนี้สาวครับ
โอ๊ย เซียนแอ๊ดปลดน้ำให้ดึง
เฮ้ย ใครมาดึงพี่ไว้
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง ต้องดึงมาข้างหน้า พี่ต้องถอยหลัง พี่ต้องถอยหลัง
พี่ม็อบ เออ
โอเคครับ
เมียหนาวไหม ไป ลุยครับผม มาเขาอังคารรอบสองครับผม โอ้ มาหาเห็ดกันนะครับ มากับเซียนแอ๊ดครับวันนี้ ไป ลุยครับผม ที่ได้พอได้แกงไหมนะครับ เจอแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดก่อแดง เห็ดน้ำหมากครับผม นี่นี่นี่ สองดอก นี่ครับ หลอดตาเขาอยู่ได้ยังได้ มาสายปะนี่ รอยเขาเขี่ยจนเปิง นี่ ดอกงามเลยนะ มาแล้ว ดอกแรก ดอกสอง
พรานพลเจอเห็ดอีกแล้วครับ
นี่ นี่ นี่ครับผม
นี่
บอกว่ามันก็
เห็ดพรานพลครับ
อยู่ใต้ใบไม้ดึง บางทีก็เห็นอยู่เลยครับ <laughs> ทุกคนนี่เห็ดหน้างัวครับผม นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่มันนี่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ หาดูดี เห็นแอด มีอยู่
ผ่านผลได้อีกแล้วครับผม
มาดูใกล้ๆ อู้ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ อู้ นี่
โอ้โห
นี่ สาม
สามเลยครับผม
เห็นไหม เราบอกแล้วมันมี หาดูดีครับผม
โอ้โห นู่นครับผม
เก็บให้เบิ่ง เก็บให้เบิ่ง
นั่น โอ้
ครับ
คือไทยละ
นี่
นั่นครับผม
เห็นไหมเราครับ มันมีอยู่ มันมีอยู่ ใจเย็นๆ ครับผม
ต้องหาครับผม ตาดี
ๆ นี่ นี่ เป็นฝูงเลย เห็ดหน้างัว
เอ้ย มาผลได้แล้ว ห้าดอก
นี่แล้ว ห้าดอก
ไปครับผม เราไปหากัน
ดอกงามๆ เลย ใจเย็นครับ มองดูดี
เป็นใบเผ็ดเนาะ
จ้ะ นี่ เดี๋ยวมันทรงจีโรยจักหน่อยเนาะ
อู้ เห็ดหลินจือ
พอดี เดี๋ยวฝนตกมาให้โรยต่อเลย
จ้ะ
เห็ดหลินจือ
หลินจือ
มันเป็นกับฝนตกถะ
เห็ดน้อย มีพอที่บอกยัง
ฝนมันตกถะน่ะ มันเลยจะ
ได้กับสัมภาษณ์หาผู้บ่าวเก็บให้ก็ได้ทั่ว
นี่ครับทีมงานเรามากันสี่ห้าคนครับผม โอ้ มันเชิงโรยเว้ย
ถ้าไม่โรยคงเช็ดคนอื่นไปแล้วพี่
ไม่เห็น มีแค่นั้นแหละครับ อู้ เหมือนผมจะเจอหน้างัวตุ้มๆ โผล่ขึ้นมาจากดินครับ ดอกสวยๆ เลยนี่
ครับ
เซียนแอดก็ได้เห็ดคกครับอยู่ตรงนั้น เอ้า เห็ดคกปกติมันมีเป็นหมู่เลยเซียน
อ๋อ มันจะมี
สงสัยมันหลอดตาเขาอยู่ได้อันเดียว
ไหนพี่หาอะไรเนี่ย
ก็นี่เห็ด ตุ้มๆ ด้วย
เดี๋ยวหน่อย
นี่ โอ้
นี่เพิ่นเห็ดอิหยังก่อน เห็ดคก
เห็ดคก
จะดินโรยไปแล้ว
มันก็จะเปื้อนหน่อยละเห็ดวันนี้ เพราะมันบ่โรยดอก กินได้ แต่มันเปื้อนพอฝนตกล่ะ
ครับ
เจออีกแล้วครับผม ดอกอย่างใหญ่เลย แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรครับผม เดี๋ยวพาไปดู โอ้โห เห็ดอะไรครับ แต่รู้ว่ากินได้นะครับ แบบนี้ โอ้ นู่นอีก ข้างในนู่นอีก โอ้ นู่นอีก ข้างในนู่นอีก ว้าว ฝูงเห็ดคกครับผม เก็บกันเลย เห็ดทรงโรยครับ เห็ดวันนี้ฝนตกใส่เชิงจะไม่สวยนิดนึงครับผม เชิงจะเละ แต่โรยก็เอาครับผม อู้ นี่เห็ดคกดอกใหญ่เลยครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาดอกนี้ครับ ดอกนี้ก็ได้อยู่ครับผม นี่นะครับ เอามาตั้งไว้ แล้วก็นู่นอีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ ยังไม่โรยครับ ดอกนี้กระดุขึ้นมาใหม่ๆ เลย นี่ โอ้ สามดอกครับผม มีอีกไหม มีอีกไหม ดูดีครับ ด้านนี้มีไหม ไม่มี ต้อง อู้ นี่อีกดอกหนึ่งน่ะไงครับผม ต้องหาดูดีครับ เจอฝูงมาแล้วเซียนแอ๊ด ฝูงเห็ดคก สี่ห้าดอกเลย ใหญ่ๆ นี่ครับ มันกำลังกระดุขึ้นมา ดูดี นี่ครับ ว้าว โอเค น่าจะมีอีกนะ เดี๋ยวผมจะหาดูดีๆ เอาไม้เขี่ยครับที่นี่ จุดนี้สี่ดอกจ้ะ เปื้อนหมดเลยเห็ดวันนี้ ฝนตก โอ้ โอเคครับ เพิ่งเริ่มต้น เดี๋ยวดูต่อครับ ดูดีๆ ตรงนี้ จะลองขึ้นไปดูจะป่าเห็ดนี่แหละครับ เริ่มดินเริ่มซุยแล้ว ก็จะมีพวกเห็ดคก โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม เริ่มเทิ่มเลย อยู่ใต้ใบเพชรนี่ครับ เห็ดคกครับผม ยังไม่โรยครับ โอ้โหย ดูสิ
สวยมาก
สวยนะ หาดูดีๆ เด้อ ถึงจุดมันละ
จ้า
ดอกใหญ่ดอกนี้ น่าจะมีอีก น่าจะมีอีก ใต้ใบเพชรนี่ หรือว่านี่ก็ใช่ ไม่ใช่ เชื้อเห็ดครับ เจอแล้วครับ ดอกหนึ่งครับผม สองดู โอ้ นี่เหรอ กลุ่มเลย ดอกแข็งดีครับ โอ้ เห็ดอะไรไม่รู้ครับผม แต่สวย นี่ สองดอก เจออีกดอกครับผม สวยๆ เห็ดสีชมพูครับ น่าจะเป็นเห็ดน้ำหมากนะ นี่ เออ สวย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  อีกดอกหนึ่งครับผม ดูสิครับ มันซ่อนอยู่ดีมากเลย ผมมาเคลียร์เจอ เอาไม้แหวกแหวกกิ่งไม้ครับ มันบังตาครับ นี่ครับ ว้าว ก็โรยๆ หน่อยๆ แต่โอเคครับ ดีหมดครับผม โอ้ย ดินเยอะวันนี้ เจอดอกใหญ่ครับ มันเริ่มเทิ่มเลยครับผม โอ้โห ดอกใหญ่จริงดอกนี้ นี่ครับ ไม่รู้เห็ดอะไรครับ เฮ้ย กินได้ไหมเนี่ย ดูก่อน <laughs> น่าจะได้นะ โอ้ ได้ครับผม เห็ดอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่ากินได้ครับ ดอกเริ่มเลย ว้าว หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ทางเซียนแอ๊ดก็เสียงว่าสามสี่ดอกพุ้นนะ พาไปดู พาไปชมบรรยากาศครับผมครับ แย่งเก็บก่อนนะ แย่งเก็บก่อนนะ
นี่ครับ นี่ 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 ผมเห็นกันทุกคน
เอ้า
นี่ดอกนึง นี่
ไหน เป็นเห็ดอะไร เห็ดเมา เห็ดเมา
นี่ นี่ ไม่เมา
โอ้ย เอ้ย เห็ดหน้ามอม อย่างงี้นะ งอกเป็นฝูงเด้อ
นี่
เคลียร์ใหญ่เลยเด้อ
นู่นข้างหลังก็มีครับ
ใช่จ้า นั่นแหละ โอ้ เจอฝูงมันแล้วสนุกไอ้แนวนี่
ผม
เออ จริงด้วยนะ อู้ ยังสวยอะเนาะ นี่เลยที่ตามหาตั้งนานแล้วนะครับ นั่นสองดอกกัน โอ้ นี่แหละ นี่แหละจ้ะ ฝูงมัน บางทีเป็น 10 นะ ดูดี
ขุดดินเลยไหมพี่
ขุดเลย ขุดเลย
โอ้ นี่แหละดอกนี่
นั่น มาแล้ว เห็นไหมล่ะ ของผมเจอเห็ดหน้าแหล่ครับผมครับ อันหน้ามอม อันนี้หน้าแหล่ เอ้า นี่หน้าแหล่ครับ เป็นสีม่วงๆ หน่อยๆ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สูงสุดขึ้นราเลย เห็ดมันโดนฝนหลายโพด ผมได้สองครับผม ดอกนี้ขึ้นราบ่เอา มีอีกไหม ผมว่าเริ่มเจอแล้วแหละ เจออีกดอกหนึ่งครับผม อยู่ใกล้กันนี่แหละครับ หน้าแหล่คือกัน นี่ มีอีกไหม ต้องใช้สายตาเหี่ยวครับผมครับ <laughs> เจอดอกหนึ่งครับผม หายากครับอันนี้ เห็ดไม่ค่อยออกครับ นานๆ ทีปะดอกหนึ่ง จะได้พอตะกร้าไม่รู้ครับวันนี้ ล่าสุดก็ได้แค่นี้อยู่เลยครับ ไปกันต่อครับผม เห็ดมันปูก็อร่อยนะ <laughs> ผมว่าผมเห็นเห็ดหน้ามอมดอกใหญ่ครับผม อยู่ข้างในนู้น ถ้าเจอดอกนึงนี่มันมักจะมีเยอะเสมอครับผมครับ เดี๋ยวถางป่าเข้าไปเอาครับผม รกมากเลยครับ อู้ นั่นไง สอง หลายดอกจริงๆ ด้วยนี่ ว้าว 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 ถางป่าแป๊บนึง เจอแล้วครับ ฝูงเห็ดหน้ามอม ยิ่งดูดีๆ ยิ่งเห็นครับผม แต่มีแต่ดอกใหญ่ๆ บานๆ เลย โรยหมดแล้วมั้ง ดอกแรกครับ มีแต่ใหญ่ๆ บานๆ เลยครับ โอ้ย โรยหมด นี่ครับ ถางป่า โอ้ย ดอกใหญ่ อู้ หวังว่าจะเต็มตะกร้า อู้ หลายดอก หลายดอก หลายดอกเลย หลายดอกเลย ไม่มีใครมาเห็นตอนตูมครับ บานหมด นี่ครับผม แต่ก็ได้ แต่ก็ได้ ยังไม่โรยเท่าไหร่ครับผมครับ มา ลุย ที่เหลือ <laughs> มีอีกไหม หัวเหยียบครับ โอ้ย <laughs> มุดครับ มุด สองดอก ไม่เห็นตุ่มๆ เลย โอ้ นู่นอีก โอ้ ยิ่งจะมองยิ่งจะเห็น นี่ครับทุกคน ยังพอได้ครับ ยังไม่โรยเท่าไหร่ แต่ก็บานละ พอได้ พอได้ บ้านผมไม่มียังไงก็ต้องกินแล้วครับ อย่างนี้ก็เอา อีก มันเหลือตาก็ครับผม คนหาหลายก็ต้องมาหาอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ เหมือนจะมีอีกครับผม มุดไปต่อ อุ๊ย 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 นี่ อุ้ย ลอยโรยไปแล้วก็มี อันนี้เกิดใหม่ นี่ เป็นรากอะไรเนาะ เป็นเส้นๆ ดึงออกมาเห็ดแตกหมด ครับ ดอกนี้ดีครับผม ไม่โรย มีอีกไหม ไหนๆ ก็มุดเข้ามาแล้วดูดีกันครับ อู้ นี่ไง มีครับผม นี่ครับ เห็ดหน้างัวครับผม เวลามันอยู่ มันอยู่เป็นหมู่นี่แหละครับ กองไว้ มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ นี่ไง อุ้ย ดอกใหญ่เบ้อเริ่ม ยังไม่โรยด้วย โอ้ นู่นอีก มอง โอ้ นู่นอีก โอ้ ยังจะเห็นครับผม เอา มันนะทีนี้ เออ นู่น ข้างหน้านู่น ข้างหน้านู่นครับ ดอกโอเคอยู่ครับผม โอเคครับผม เอาละ เหมือนยังเห็นอีกนะ มองไปข้างหน้าเมื่อกี้ แป๊บนึง แป๊บนึง ขอหมุน ขอหมุน อู้ ข้างหลังก็เห็น ข้างหลังก็ยังมีอยู่ เอาก่อน เดี๋ยวจะเดินเหยียบ ข้างหลัง โอ้ ดอกใหญ่ด้วย นี่ครับ ยิ่งจะมองดีๆ ยิ่งจะเห็นครับผม นี่ โอ้ย โอ้ ว้าว ว้าว มีอีกไหม เดี๋ยวสภาพผมตอนนี้ดูดิ หมดปะ โอ้ นั่นน่าจะใช่นะ เดี๋ยว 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 น่าจะใช่นะ โอ้ มันดีครับผม ใช่ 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 แต่โรยครับผมครับ นู่นเด้อ ทุกคน ได้อยู่ มีอีกไหม หาดูดีๆ ครับผม มีอีกไหม โอ้ย โอ้ย ขออภัยครับ หมดแล้วนี่สิ สงสัยจะหมดจริงๆ ครับผมครับ <laughs> ไป ออกป่ากันครับผม แล้วก็จะมองดูรอบๆ อีกทีนึงอย่างดีเลยครับ ป่านี่ฟลุกแล้วครับผม ว้าว หลายดอกเลยครับ <laughs> นี่ไง เออ คักคัก เอา ฝูงนี่สะใจครับผม บาบ โอ้ย ดูกันต่อครับ คนป่ารกๆ แถวนี้ครับผม เจอก็อย่างนี้แหละครับ ฟลุกเลย คุ้ม เมื่อกี้เจอตรงนี้ใช่ไหมครับผม หันมาด้านหลัง มีอีกครับ ดอกหนึ่ง อุ้ย สอง นั่น ว้าว หวังว่าจะเป็นคนละหมู่ครับผม สาม ว้าว หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวมาดูกันชัดๆ เห็ดหน้างัวทั้งนั้นเลยครับผม มับ อึ๊บ โอ้ นี่ นู่นดอกข้างใน มา นี่ อีกดอกหนึ่ง นี่ อีกดอกหนึ่งครับ ตรงนี้สาม อาจจะเป็นฝูงเดียวกันครับ ลามมาถึงนี่ นี่สามดอก มาอีกสามดอก หน้างัวล้วนๆ ครับผมตรงนี้ อุ้ย อยากเจอแบบนี้อีกครับผม ดูอีกครับ หาดูอีกครับ มุดป่ามา มาเจอเรื่อยๆ เลยครับ ตรงนี้ อีกดอกหนึ่งครับผม อยู่กับทางเลยครับ เห็ดอะไรเนาะ ดอกแข็งดีครับผมครับ มีหมู่ไหมเนาะ เห็ดแนวนี้ มันๆ นะครับผม ตรงนี้คนไม่ค่อยเข้ามาครับ มันรกครับผม หาดูต่อครับ เจอหน้างัวอีกแล้วครับผม สองดอก ไม่รู้จะมีหมู่ไหม อุ้ย มีครับผม มีเสมอ ว้าว นี่ เจอสองดอกนี่ นี่ครับ สาม สี่แล้ว เห็นละ มีหมู่เสมอครับผมครับ เดี๋ยวออกครับ หน้างัวนี่ไม่เคยอยู่โดดเดี่ยวครับผม มีหมู่เสมอ นี่ครับ สอง โอ้ย จะโรยเลยอะ โอ้โห แย่เลย โอ้ย เสียดาย เสียดาย เอาไปก่อนครับผม พอให้มันเต็มตะกร้า <laughs> นี่อีกดอกหนึ่ง โรยไหม เออ ยังแข็งๆ อยู่ <laughs> นี่ นู่นอีกดอกหนึ่ง อยู่ในป่านี่ครับ ชอบงอกอยู่แบบนี้ครับผมครับ ไม่มีใครเห็นดีครับผม โรยเหมือนกันครับ ฝูงนี่โรยครับผม เอ้า มีอีกไหม มันจะมีแค่นี้นี่ ปกติมันมีมากกว่านี้นะ เดี๋ยวหาดู ถ้าเห็น เดี๋ยวถ่ายดูครับ มีอีกจริงๆ ครับผม นี่ สามสี่ดอกเลย เมื่อกี้เจอตรงนี้ใช่ไหมครับ ถัดมานี่ แต่โรยหมดเลยครับ โอ้ย ช้าไปครับผม โอ้ นู่น ทางนู้นอีก นู่น โอ้ หมู่ใหญ่ตัวนี้ เอา ทำดีๆ ก่อนทางนั้น เดี๋ยวที่มีดอกที่ยังไม่โรยครับ แต่ดอกนี้ก็ค่อนข้างโรย โอ้ย เสียดาย เสียดาย เจอกันช้าไป โอ้ นี่โรยคัก โรยแม่นเลย โอ้ย โรยคักโรยแม่นเลย ไม่เอา ตรงนี้เหรอ เหมือนจะดอกแข็งๆ อยู่นะ เดี๋ยว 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 อื้อหือ แข็งที่ไหนล่ะ โอ้ย โรยแบบ โอ้ เสียดาย เสียดาย เออ แต่อันนี้แข็งแข็งคัน เอาไว้ตรงไหนดี นู่น ไปนู่น ชอบงอกนี่ครับผม โรยหมด ดูว่า โอ้ ไม่มีใครเห็นครับผม เยอะนะนี่ นู่นอีกดอกหนึ่ง นี่ก็โรย หาดูอีกครับผม เผื่อมีดอกยังไม่โรย ป๊าด ทุกคนเอ้ย เมื่อกี้นี่โรยๆ ตรงนี้ งอกเรียงมานี่ โรยหมด มาเจอตรงนี้อีก มาลุ้นกันว่าจะโรยไหมครับ หวังว่าจะคนละหมู่เด้อ โอ้ย โรยเหมือนกันเลยนี่ นี่ครับ เห็ดอายดูนี่ เอ๊ะ แต่นี่มันจะแข็งๆ ไง คนละอย่างครับ เห็ดอายดูนี่ เอาไปก่อนครับผม กินได้แหละ พวกเห็ดข่าละมั้งนะครับ แต่มันโรยอะดิ ไม่มีใครเห็นเห็ดครับ แถวนี้ ป่ามันรก รกแบบเตี้ยๆ งี้ เสียดายครับ เจอช้าไป ต้องแหวกๆ เอางี้ครับผม <laughs> เอาหันมาข้างหลังเจออีกครับผม ไม่น่าโรยดอกนี่ แต่นี่มันน่าจะเป็นเห็ดคกว่ะ อุ้ย ขอโทษครับ เออ นี่ได้ครับผมนี่ ฝูงเห็ดข่า คือเห็ดคก คือเห็ดอะไร ขอโทษด้วยครับ ไม่ค่อยรู้ชื่อ อ้าว ที่เจอฝูงมันได้นี่ สองดอกนี่เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้เจอตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ที่มันข้ามทางมานี่ครับผม เอาเดี๋ยวหาดูดีก่อนครับผม ไอ้แนวนี่ก็งอกเป็นฝูงดิ โอ้ หมายเด็ดเลยครับ แถวนี้เสียดายมีแต่ดอกโรยครับผม มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย เจออีกครับผม สงสัยจะไม่มีใครหาครับ สองดอกเลยครับผม แต่พอได้อยู่ครับ ไม่โรยเท่าไหร่ โอ้ย มดอายกัด จวดเลย น่าจะเป็นเห็ดคกเปล่านะครับ ตรงนู้นอีกดอกนึงครับผม เดี๋ยวเอากัน วางไว้ก่อนครับ นี่ดอกนี้ไม่น่าโรยครับ เห็ดคกครับผม เอ้ย นี่ครับ ว้าว มีไหม แถวนี้มันรกครับผม หายาก อู้ นู่นอีกดอกนึง เอ้ย หมานแล้ว หมานแล้วทุกคน ไม่โรยครับอันนี้ แต่มาซีกเดียวขุดจากดิน แตกหมด โอ้ย มดกัด มัน หาอีก หาอีก เห็ดคกก็งอกเป็นฝูง ต้องหาแหล่งแบบนี้ครับผมครับ ขึ้นไปบนเขาคนเขี่ยหลายโพดครับผม โอ้ นี่มันรอยมันงอกมันโรย นี่ อุ้ย มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ เห็ดมันปูก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวเก็บเอาก่อนครับผม สวยเลย ดอกใหญ่เลย นี่ นี่ มันปูนี่ก็อร่อยครับ แต่ไม่พอผัดหรอกครับ ต้องไปซื้อเพิ่มนะ ว่าจะซื้อเพิ่มนะครับผม วันนั้นซื้อไปถุงละ 20 บาท ไปผัดอร่อยๆ ครับผม แต่อันนี้มันดอกใหญ่ดี เห็นก็เอาครับ ไปรวมกันครับผม เห็ดนู่นงอกไปนู่นมันปู ดอกใหญ่ดี นี่ เห็ดคกน่าจะมีอีกแล้วครับ เดี๋ยวหาดูดีๆ มันปูครับ เห็ดคก เอาดินออกดีๆ ก่อน นี่ครับ เอาแล้ว มีแต่เห็ดบานๆ ครึ่งตะกร้าแล้วครับ <laughs> พาดหันหลังกลับมา เห็ดมันปูมีแต่ดอกใหญ่ๆ ทุกคน เดี๋ยวเอาก่อน ที่ถ้าดอกน้อยนี่ไม่ค่อยอยากเอาครับ แต่นี่มันดอกใหญ่ครับผมครับ นี่ถือว่าใหญ่แล้วครับ มันปู โอ้ เยอะนะ เยอะครับ เยอะ จะเก็บเอากันเลยทุกคนเด้อ ทำเวลาครับผมครับ หลายเลยนู่น ไปทุ่งดาน เห็นไหม เป็นเหลืองอะ ดอกใหญ่ดี โอ้ ดอกเบิ่มเทิ่มเลยนี่ ดอกใหญ่สุดเท่าที่เคยเห็นเลยนี่ ป๊าด ใหญ่จริงๆ ดอกนี่ <laughs> เอา เก็บครับผม นี่ครับ สะสมมาได้ประมาณนี้ครับ มันปูครับ เห็ดมันปู ไปต่อครับผมครับ ค้นหาแถวป่าหญ้ารกๆ นี่แหละครับผม เสียงคนมาอย่างเยอะเลยครับ เจออีกครับผม ดูสิครับ ดูมันอยู่แบบนี้ครับผม ตอนแรกคลุมหมดนะครับ ผมต้องเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์นี่ ถึงจะเห็นขาวๆ ครับ เห็ดคกใหญ่ครับผม นี่ครับ แบบนี้คนไม่ค่อยหาครับ มันหายาก แต่ถ้าเห็นก็ดอกใหญ่ๆ ดีครับผม ผมก็เลยลงมาหาครับ เหมือนจะมีอีกดอกหนึ่งนะ มันงอกไม่ได้นี่ จะตุมาแตกเลยครับผม ก้านแข็งดีอยู่ครับ เอา ผสมลมเล็มครับผม มีอีกดอกครับผม ข้างทางเลย ไม่มีใครเห็นครับ ดอกนี้ไม่ได้ซ่อนเลยครับ อยู่โล่งๆ เลย ว้าว ได้เวลาจะกลับกันแล้วครับผมครับ ผมก็เลยมาเก็บเห็ดมันปู เอาไปผัดครับผม เกือบจะได้พอผัดแล้วครับผมครับนี่ เล็มเอาเลาะรถนี่แหละครับผม ตอนแรกเราข้ามไปครับ เราไม่เอา <laughs> ตอนที่กลับค่อยมาเล็มเอาครับ นี่ครับ เห็ดมันปูมีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ ผัดอร่อยมากเลยครับผม ตั้งแต่ได้กินวันนั้น มาซื้อไปกินครับ ไปผัดติดใจครับผม มารอบนี้เอาเลย ปกติผมไม่เอานะครับ เห็ดมันปูนี่ <laughs> แต่มารอบนี้ขอไปผัดสักถ้วยเลยครับผม อร่อยครับ ออกมาจากป่าแล้วครับ ว่าจะกลับกันแล้ว หาซื้อเครื่องดื่มแป๊บนึงครับผม เหนื่อยหลาย นี่ผลงานครับ
น้ำหวานแก้ว 20 เลยค่ะ
เห็ดมันปูก็พอได้ผัดอยู่ครับผม ได้ค่อนตะกร้า เซียนแอ๊ดกำลังซื้อเครื่องดื่ม <laughs> เอาเด้อทุกคน ได้เวลากลับแล้วครับผม ก็พอได้กินแล้วครับผม ทีมงานก็ได้กันคนละครึ่งตะกร้าครับผม นะ เซียนแอ๊ดก็พอได้แกงอยู่นะครับผม นี่ มาจนสายครับผมครับ เห็ดไม่ค่อยออกด้วยวันนี้นะครับเนาะ ก็เลยจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ผมและเซียนแอ๊ดจะพาไปหาอยู่หากินแถวไหนก็ฝากติดตามไว้เลยครับผม ทีมพานี่มีหลายแนวครับผมครับ หาอยู่หากินไปตามฤดูกาลครับผม ทั้งหาเห็ด หาผึ้ง หาปลานะครับผมครับ ฝากติดตามไว้เลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> ช่องวันหยุดหากิน หาอยู่หากินเด้อ ฝากติดตามเด้อพี่น้อง
<laughs> ฝากด้วยครับผม
สนับสนุนนำแน่